ซอสฝาเขียวใส่
ยายเตรียมหยังแหน่
อีหยังแล้ว ซอสนั่นล่ะ จำพวกนั่นล่ะ
บ่ใส่ซอสในน้ำ
สิจุ่มไข่ ก็มีไข่อยู่นี่สองหน่วย เฮ็ดข้าวจี่หน่อย ก็เอาไข่สองหน่วย
ข้าวใหม่เลยบ่นี่
ข้าวใหม่เต็มเล้าอยู่ล่ะ เปิด
เอากุญแจมาเปิดเล้าบ่ ป้าดเนาะ เออ
เอาเบิ่ง
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่หลายบ่
100 กระสอบ
100 กระสอบบ่ เอามาส่วนหนึ่งก่อนบ่ ไปเปิดเล้าเบิ่งบ่เนาะนี่เนาะ ไปเบิ่งเล้าก่อนเด้อ เดี๋ยวกุญแจก่อน
กุญแจกระสอบ
อันนี้เบื้องหลังบ้านของคุณครูเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิ ว้าว คือเปิดบ่ได้ เอา เนาะ เอา คือเปิดบ่ได้ล่ะนี่ อ๋อ เดี๋ยวเปิดก่อนเด้อ อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยว อ่ะ ลุ้น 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 เล้าข้าวใหญ่ของคุณยายก่อนไปลุ้นข้าวจี่ ป๊าดโต เห็นแล้วตอนนั้นเนาะ ป๊าดโต <laughs> คือหลายเลยล่ะ <laughs> เล้าข้าวกะปูกระเบื้องอย่างดีเด้ <laughs> ยายสิขายว่า ยายบ่ทันขายตอนนี้ ยายว่า เอามาไว้ก่อน ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า ส่วนมากก็เป็นข้าวเจ้าเนาะ เก็งกำไร เก็งกำไร ยายว่านะคะ หลายหลายหลายนะ อันนี้เล้าข้าว เงินตัวนี้หวยมาบ่ได้จะมาปล้นยายได้นี่ อันนี้ให้เบิ่งเนาะ เบื้องหลังได้หลาย ได้ฝากได้ต้อนไปกะส่วนหนึ่งแล้วล่ะเนาะ อ่ะ ปิดปิดปิดนะคะ
แบ่งให้ผู้เขาเฮ็ด
นะคะ คัก ไปเบิ่งข้าวจี่เฮาดีกว่า นานๆ เห็นบรรยากาศแบบนี้ หลายๆ คนก็สิอยากนำเฮาเด้นี่ ยาย โอ้ คือควันแท้ละยาย
เอามันก็หยาดลงไฟหยาด
ใส่ไฟมันแฮงบ่
บ่
อันนี้อันคีบแล้วคีบบ่เป็นบ่ถนัดบ่
เออ
อันนี้ ยายจี่ข้าวจี่ ป้าด บ่แม่นไหม้แล้วบ่แม่นนะ เอาถ่านออกก่อนบ่ หอมขนาดเลย ใกล้สิเบิร์ธเดย์คือกันเนาะยายมื้อนี้ วันที่ 13 นี่
เออ
ได้ 83 เด้อคุณยายนี่เด้อบาดนี้ ได้ 83 เต็มแล้วบาดนี้ มื้อนี้ก็วันเกิดน้องมานะใกล้กันเนาะยายเนาะ มานะก็ได้ ได้ 18 โอ้ กลับกันเนาะ
เรา 81 เรา 82 13 แล้วเนาะ
ยาย 82 เต็ม ย่าง 83 เนาะบัดนี้นะ เออ ก็ใกล้เคียงกันนั่นล่ะ กลับกัน กลับกัน ผู้บ่าวน้อยภูพานกับคุณยายนะคะ เฮ็ดข้าวจี่ ป๊าด ยายอันคีบยายบ่ถนัดบ่ มันสิบ่ฮ้อนมือนะแม่นี่
อ๋อ อันนี้
บ่เอา เพิ่นเอานั่นไง เออ เอาใส่เบิ่งดู โอ้ย
ข้างนี้มาจุ่มบาดนี่
เออ ใส่หลายๆ
เอากันหลายรอบ เพิ่นบ่แม่นสิจุ่มเทื่อเดียวเด้อ
จุ่มหลายรอบ
เออ หอม จนมันเบิดพุ้น
เอามันสิบ่อันละลายบ่ตัวนี้นะ มาใกล้อันนี้
โอ้ย
มันฮ้อนให้เนาะ
ลืม
ถ้าลุ้นเบิ่ง อันเอฟซีบอกมื้อวานนี่ ให้เอาหยังเกาะ เอาแจ่วบองมาทา ยาย ให้เอาแจ่วบองมาทา ก็สิแซ่บคือว่าล่ะเนาะ ก็สิอีกรสชาติหนึ่งเนาะ
เผ็ดเนาะ
บ่ เขาเจ้าก็ประยุกต์ขึ้นมาเด้ยาย แต่ของเฮาเฮ็ดอันแบบเก่าแบบโบราณ
นี่เด้ นี่
โอ้ โอ้ งามงามงาม เอาอีกครั้งหนึ่ง กะทิก็จะมาเชียร์ กะทิก็มาเชียร์ กะทิจะกินหรือเปล่า
หลายรอบ
เออ เฮ็ดหลายรอบ
นี่
โอ้
สวยไหม
ค่ะ สวยสวยสวย
โอ้ย ตาย ลงข้างเก่า
เออ บ่เป็นหยัง ปิ้งแล้วปิ้ง 10 รอบพุ้น ยายว่าเนาะ อ๋อ ค่ะ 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 หมู่สิอยากนำอยู่ดอกยาย เอาชมสวนถ่า ผักหวาน <laughs> ต้นผักหวานก็มี บักพริกยายคือโพดดกแท้นี่ ฮะ โอ้ ปิดออกไปหลายแล้วเนาะ นี่หมากสุกๆ มันน่ะ บักพริกยายคือดกแท้ อันนี้ โอ้ย ขวัญ กะเพรา ต้นบักฮุ่งตัวผู้เนาะ ตัดออกมา เออ ตัดออกมาตะกี้เป็นตัวผู้งามงามออกดอกละ ก็เลยตัดไป อันนี้ก็เป็นมะกอก บักกอกน้ำ เอ้า มันคือเป็นใบจังซี่ล่ะนี่ หน่อยมันคือสิตาย แล้วก็บักนาว บักนาว ตัดชะอมก็ตัดบ่ย่านซูน รอช่วงรอยาย อันนี้สวนหลังบ้าน โอ้ คือ นานๆ มาดังไฟข้างหลังนี่ เป็นคนดังบ่ ยายเป็นคนดังบ่วันนี้นะ
คนดัง อันบ่ได้ดัง ได้เดือนละเทื่อก็บ่ได้ดัง เดือนสะเกต
ยายเป็นคนดัง
ไฟไหม้หม้ออยู่ตลอด
ยาย หม้อเพิ่นน่ะ แต่ละอันนี่สัญลักษณ์ของยายคือจะต้องเป็นก้นดำคือนี่เด้ ไหม้ โอ้ย จะสิว่าจั่งใดเนาะ ผู้เฒ่าอยู่ ระวังเอาเนาะยายเนาะ คือพ่อแล่นออกมาจังเฮ็ด จักสิว่าจั่งใด
อาหารเห็นแล้วถ้วยนี่ มาอุ่น ลืม
เอาจานมาใส่ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเอาจานมาเตรียมใส่ก่อน ยาย อันเมื่อวานเอฟซีเว้าน่ะ คือเพิ่นว่าใส่แจ่วบอง มันก็สิเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง อันนี้คือดั้งเดิม คือของยายเฮ็ดนี่ใส่เกลือแม่นบ่ ใส่เกลือ ใส่ซอสหยังเพิ่มเข้ามา แต่ว่าของเอฟซีเพิ่นว่าแถวเมืองลาวเพิ่นนี่แฮ่งทาปลาแดกมาทา แฮ่งนัวยาย แฮ่งนัว เออ จักมื้อยังสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
บ่ทาดอกปลาแดก
แท้งแท้อะไร เพราะว่าใส่เกลือมันก็สิเค็มๆ ธรรมดา แต่ว่าคันใส่ปลาแดกมันก็สิ
นัว
เค็มๆ นัวๆ แล้วเนาะ มันก็สิอีกแบบหนึ่ง อันนี้เห็นเจนนี่เว้า เจนนี่อัน <laughs> เฒ่าจ้อยนะ เพิ่นเฮ็ดใส่ทาปลาแดกก็สิแซ่บคือของเพิ่นว่า คือว่าล่ะ อีสานเพิ่นว่าให้ยัดใส่ลาบว่าซั่น <laughs> โอ้ย อยากกินข้าวกับลาบเนาะ อีสานสับลาบบอกว่าให้ยัดใส่ ยัดกิน ยัดลาบใส่เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ มีเบิดอะ
เอาไปจ้ำเอาดีกว่านะ
เอาไปจ้ำเอาดีกว่ายายว่า <laughs> ได้กินคำใหญ่ เอาเบิ่งก่อน โอ้ งามขนาดยาย หิวข้าวแล้วบัดนี้
น่ะ
สีงามแท้ ติด แม่อันพาไปตีอยู่แต่ฝรั่งเศส เพิ่นเว้าเมื่อคืน โอ้ อยากเด้ น้ำลายไหลเด้ แค่เว้าให้ฟังซื่อก็ได้ เพิ่นว่าเนาะ มันอยากกินคือว่าล่ะ เพิ่นอยู่ประเทศเมืองฝรั่งเศส เพิ่นยายเพิ่นเว้ามา ว่าเพิ่นอยาก เอาอีกบ่ไข่
เอาก็ต้องปรุงใหม่เด้
บ่ต้องเอาใส่ดอกก็พอละเนาะ ส่ำนั้นละมันก็หลายละ
เออ เขาก็ยังปั้นเดียวนึงเนาะ
ไม่เอาอีกบ่ล่ะ
มันพอแล้วบ่ทางนี้ โอ้ย ทางนี้ก็บ่ทันได้
ไม่เอาไข่มาใส่ก่อนเด้อซั่น
เบิ่งก่อนเด้อ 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 มาใส่ก็บ่ได้นัวแล้ว ซอสใส่เด้อ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดก่อน
เอาซอสใส่
อันนี้ก็ลุ้นคุณยายนะคะ ทำไข่มาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวจะเก็บไม้ตรงนี้ออกก่อน ว่าคันยามดังไฟผัดพอได้ใส่อยู่หั่นนะ ออกจากนี้ เอาโต๊ะมาตั้งบ่ มันว่าสิสูงดังไปพุ้นเนาะยายนั่นนะ ตะพยายามมันดีดใส่ตาเนาะ <laughs> เฮ็ดมันสูงขึ้นมานะ มันจั่งบ่ได้ก้มกระจอ
บ่แล้วยายอัน
นั่งสูงเลยเนาะ
ยายลุกยาก ยายลุกยาก
เอาอีกบ่แม่ทานนะ คีบมาใส่ โอ้ คักคักคัก มาแม่ทิ จะได้กินแล้ว กะทิก็จะกินบ่ กะทิกินปิ้งไก่บ่ได้บ่ กินข้าวจี่เป็นอยู่บ่ อ่ะ รอเบิ่งบัดสุกเด้อ กะทิก็ลุ้น กะทิก็ลุ้น อย่าไปดม กะทิก็มาลุ้นเด้อ กะทิก็ลุ้น มีแต่ผู้เสียยาย โอ้ กะทิก็ได้ ใกล้ละ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ รอ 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 ป๊าด
มันปากเป่าแคบ มันน่ะบ่นั่นเสมอ
ได้อยู่ยาย มันก็จะสั่นละ
โอ้ย มา เอาถ่านใส่มันละแห้ง
โอ้ งาม
ใส่อยู่ตัวเนาะ อันมืด อันนี้
โฉมหน้าความแซ่บ ว้า ร้อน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  โฉมหน้าความแซ่บมาแล้ว ความแซ่บมาแล้ว ร้อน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  บายบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสิซีมเบิ่งเด้อ เอาตัวใดดีเนาะ <laughs> ฟาดยาย ลูกสาวเดียวขอนแล้วเนาะ
ยายเอาสอง
<laughs> ยายเอาสอง บอกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ป๊าด หกอัน ยายเอาสอง คู่แม่เหมียวก็ขอนแล้ว ได้สี่กันพุ่นว่า กินซีมซะก่อน ต้องเอาอันนี้หักเอา เพราะมันฮ้อน ฮ้อน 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 แซ่บแซ่บบ่ มา มันเผายาย ฮ้อน ฮ้อน แซ่บ แซ่บ โอ้ย แซ่บอีหลียาย ต้องหันหน้าการกินให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิได้อิจฉา แซ่บ หอม หอม
วิธีไปใส่ละ
หลังบ้าน หน้าบ้าน ต้องให้เพิ่นเบิ่งตอนกินว่าเป็นแบบใด มันฮ้อน ต้องเห็นโฉมหน้ากัน ฮ้อน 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 แซ่บอีหลี
กรอบนอกนุ่มใน
หอม ไอ้ข้าวก็หอม ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ก็อ่อนอ่อน <laughs> เสียภาพแบบ เอาเลย กินอ่างก่อน พ่อแม่แม่เอฟซีของครูเหมียว เบิ่งหมอหลอกหมอลำ หนาวๆ นี่ ให้ปั้นเข้าไปดังไฟ กินข้างฮ้านเด้อ หรือหลบมาฮอดเฮือน ปั้นข้าวจี่เลย โอ้ย แซ่บ
แล้วทานไฟสิปิ้งหยังให้ซื้ออยู่บ่
มีปิ้งปลาทูค่ะแม่ แซ่บบ่ โอ้ ยายว่ามี ยายเอาสองอัน ครูได้สี่อัน <laughs> อันนี้ยังบ่ บ่เอาแล้ว
หมดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ บาด
ใส่ถ่านสิเอามาใส่นี่สิไว้ปิ้งไว้
ฮะ
นะ เอามาแล้วนะ
ให้เพิ่นเบิ่งนำเฮากินนี่ล่ะ อากาศมันหนาว สกลมื้อเช้า 17 องศา พอดีผิงไฟปิ้งข้าวจี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษ เป็นวันรัฐธรรมนูญ เป็นวันของน้องมานะ คุณครูเหมียวกับถือโอกาสส่งท้ายคลิปก็คืออวยพรให้น้องมานะค่ะ ให้ดังๆ ปังๆ มีความสุข มีคนฮักคนแพง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อบักหล่าเด้อ จั่งใดก็ฮักแพงคือเก่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ติดตามคุณครูแมวเหมียว กินข้าวจี่ไปนำกัน อยากอายแล้ว ย้านหมู่อยากนำนะคะ ก็ให้เบิ่งแค่นี้ก่อน เพราะว่าเป็นเจ้าของอยู่สี่ก้อน <laughs> ทักทายเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ